อ่ะก็สวัสดีครับผู้ชมครับ ผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zone of Gamer นะครับผมก็ นี้เราจะมาเปิดกล่อง Knowledge Box อี พี ที่สิบกันนะครับผม เอ้ย อี พี ที่สิบ สิบเอ็ดนะครับผม สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับผม แล้วนี่คือช่อง Zone of Gamer แล้วนี่คือ World Zone of Gamer นะครับ เห็นถามจังนะครับผม ก็คนที่แบบอยากจะคอยสนับสนุนก็สามารถมา donate ของที่เซิร์ฟนี้ได้นะครับ โอเค I know do โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก่อนอื่นเรามาอ่านข้อความกันก่อนครับ ว่าจะมีอะไรมั่งนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเค Hi พี่มิก Oh my god ผมไลฟ์เวิลด์จ้า Easy <laughs> Hello มิก Hello ครับ มี love พี่มิก ขอบคุณครับ Hi พี่มิกผมนี่ add friend พี่ได้เปล่าครับนะครับ ได้ครับถ้าเจอผม Hello พี่มิกอีตี L L จ้า ห้าห้า L L ห้าพี่มิก add peace ห้าห้าฮิฮิ Good world not owner สับไอไทยแลนด์ทีวี E E World of Gamer วิลิโอครับ ขอบคุณครับ You Dirt World Me for E X P T ทู วัน คายพี่มิก จากมาร์คซาตัน I sorry พี่มิก C L Y มิกเก I love you สวัสดีครับ Hello พี่มิก พี่ตี L L you are my mom the fuck โอเคครับ อันต่อไปครับผม อันนี้คือลิฟต์มันคือลิฟต์น้ำของผมนะครับ I will ขอบคุณครับผม พี่มิกครับผมให้พี่ทำคลิปเอาวีมอนะครับ อ๋อ รอหนึ่งพัน sub นะครับจากสิบเก้าวอลล็อกนะครับ ขอให้ได้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นได้หนึ่งล้าน sub ละกันครับ โอ้โหเป็นถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะครับ <laughs> สาธุ add ผมหน่อย ถ้าเข้ามาเซิร์ฟนี้ ถ้าเจอผมก็ add ได้นะ เว้นแต่ถ้าเพื่อนเต็มนะ ให้ครับพี่พี่ can swim ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ <laughs> ถ้าผมว่ายน้ำเป็นแบบยอด ให้ YouTube Thailand at Zone of Gamer ปะทะ at the Z R T โอ้โห ผมกับเขาแบบถ้าเป็นถ้าเป็นเกมสเลมนี่ผมอาจจะชนะเขานะ นับเอาเนอะคำเดิมฮะ Sub i Thailand ที วี Mall News of Gamer World You Noob Aster of Gamer พี่ at my friend ให้พี่มิก ที เอช เซเว่น ครับ อ๋อครับผม พี่มิก เอ่อวีเชียนสองโทพี่โบ๊ทพี่ rename yes I am rename now rename แล้วนะ โอเคครับ เข้าสู่ไฮแมชของ world นี้นะครับผม เอ้ย ใครวะ อีตี and you got banned แบนแบนแบน ตุ่ม ก็ สำหรับช่องนี้นะครับคำคำที่ห้ามพูดสำหรับคำนี้คืออีตีนะห้ามพูดครับ ไม่งั้นคนโดนแบนจริงแน่แต่ว่าผมจะ ยู บี เอ แล้วมันก็ชอบเข้ามาก่อกวนนะน้องคนนี้ แต่ก็ โอเค เปิดสปอตไลท์เลย สปอตไลท์ของ Zone of Gamer นะครับผม เอาละเนี่ย เลยครับ เอาละ เลยกันเลย Sheet Music เปิดมาก็ Sheet Music เลย จากเคซี่เบลคนเดิมเพิ่มเติมคือ Sheet Music นะ โอเค พี่มิกมีนับ อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นเนี่ย Hi มิก สวัสดีครับ พี่มิก add ผมหน่อยนะครับ โก พุงติ่งพ่องติ่ง จี โอ บี แฟนครับ อ๋อ Hi พี่มิก สวัสดีครับ พี่มิกคะ I love พี่ I love you too จ้า อ๋อขอบคุณครับจากโกรเบตนะฮะ ดีครับพี่มิก มี S มี P ขอบคุณจากมังจีจีนะครับผม เอฟ ซี พี่มิก Zone of Gamer เย่เย่เย่เดี๋ยว มังจีจีนี่คนที่ชนะการแข่งขัน ตอบคำถามสิบข้อนี่นะ โอเค นี่หนึ่งวอลล็อกของผมเองครับ ผมเอาฝากของครับ พอดีแบบเอามาหลอกคน เออ แบบหลอกคน เออ ช่างเถอะ ฮัลโหลพี่มิก I sorry ขอโทษเรื่องอะไรวะ Hi I know donate me please Hey donate me please donate me please King Gov นะครับ for พี่มิกครับ โอ้โหดักกี้โปจามะท็อป หนึ่งอันครับจาก เออครีม Z X V X C V ห้าห้าห้าให้มิกให้ครับ เออ K U R Mom Mother what the fuck โวนุ what the fuck เฮ้ย you mommy เฮ้ย ไม่ใช่ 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 you are my mother you are my mother ผมชอบอ่านผิดนะ เออ แต่ว่าผมขอเรียกเขาว่า you mommy แล้วกัน ถึงแบบ เออ ช่างเถอะ แต่ว่าตั้งชื่อเขา you mommy นั่นไง นั่นไง นั่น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 เจอเจอเจอคำนี้แล้ว โอเค ช่างเถอะครับ เนี่ย you mommy เนี่ย คุณแม่ฉัน ถ้าพูดงี้ฝรั่งไม่เข้าใจครับ แต่ว่าถ้าบอกว่า you are my mother หรือ you are my mom นี่แบบ เออ ฝรั่งเขาจะเข้าใจนะครับ I like พี่มิก but I love milk what the fuck บอกฉันชอบพี่มิก แต่ฉันชอบนม ฉัน ชอบพี่มิก แต่ฉันรักนม อ่านเขา ขอบคุณจากขอบคุณสองวอลจากมังจีจีนะครับผม เอฟ ซี พี่มิกเย่เย่เย่หนึ่งพัน sub ฟ้านะครับ เขาเขียนผิดนะไม่ละ ฟรีครับสแตมสแตมคนดำพัมทำคอมโทร ชีทมิวสิกสแตมฟรีครับสแตมโอ้ย L L จ้าจ้าจ้า L L What the fuck เอฟ ซี พี่มิกโกฟซ่าดอปหนึ่งร้อย แอล แอล ดื้อๆพี่มิกนูปะวะอะไร พี่มิกนูปะวะอะไร เอาประมาณนั้น ฟรี แล้วก็ลงท้ายด้วย LOL นะครับ ของ Donate Box อันที่สองนะครับ อันต่อไปครับผม Sky Tin Master นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอ donate อ๋อ นี่หนึ่งอันครับ ก็ก็คงนะครับ you shot is meal to โอ เอ็ม จี นะครับผม ขอบคุณมิกล็อกจากเอิมโบโบคม B O U เนี่ยโบโบคมมินเอ้ยโบคมสิบแปด I love I love my and you of gamer นะครับ I am YouTuber L L T Y Gamer T V คนเดิมเพิ่มเติมคือ Channel นะ Golden Ticket from Ino Ino เก้าแปดเก้า นะครับ <laughs> ให้ขอบคุณจาก Wooden Platform นะครับ จากพี่โบ๊ทนะ ให้ให้ตักบล็อกนะครับผม ก็ตันนะครับ โอเค ที วาย Gamer ที วี I have Thai I have A D L Oh my god เดือดหรือเปล่าวะไม่เป็นไรเขาอาจจะพูดจริงก็ได้มั้งนะฮะ ให้ I Spooky Gamer on YouTube Who Who are you Who are you Who are we Can you are เฮ้ย ไม่ใช่ละโอเคครับ Are you นี่ฮะ you mommy Sky Demon T H เอิม what Sky Demon T H โอเค โอ้โห กดผิดครับ กดผิดไปเลย มาดีครับพี่มิก and YouTube พี่มิก and เอ๊ะโอ๊กโอ๊กคุง จี ที นะครับ Shocking Hair บอกว่าเออ ดีครับพี่มิก and YouTube พี่มิก add me please นะครับ ขอบคุณจาก Purple Stop C นะครับ จาก Spam นะครับ ทู ที โฟร์ นะครับ โอเคครับ อันต่อไปนะครับผม อันที่หกนะฮะ ติ๊กซ่าซ่าครับ ขอล็อกหน่อยครับ ผมให้พี่นะ อ๋อหกเจ็ดรอ giveaway นะครับผม Oh my god you dot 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 big yellow box สองอันนะฮะ ให้ทำไมไม่รู้นะครับผม เออช่างเถอะจนค่า อ๋อ สาเหตุนะครับ Go K K Channel เฮ้ย ไม่ใช่ Go K K ที วี สามมี S S U ค่อยไปนะครับ ฟรี ที วาย Gamer ที วี เท่ากับ YouTube ฟรี เอส บี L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  ลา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  ไม่ใช่ละ Hello พี่มิก I play you okay อีตีอะไรมันวะ ที วาย Gamer ที วี อีกแล้วคำเดิม Peace up fucking จี ที Gamer Rock พี่มิกโปฮ่าฮ่าขำไหมครับ โอเคขำครับ แอดหน่อยฮะครับ อ๋อ แอดครับ โอ้ my god ถ้า YouTube name โอ้โห ตัวเลข เอ้ยเลนะครับ L L ให้ให้มิก T Y for Hill at Support World คำเดิม Bo what the fuck พี่มิก K U Y dot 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 what the hello go to Mu Hill วล็อกห้าวล็อกชื่อเซิร์ฟยาวไปปะครับ YouTube I Thailand T V is YouTube friend มีสับฮีสับเอ้ยสับฮีครับอ๋อโอเคหนึ่ง Apple นะครับ Apple Pen I have a pen เฮ้ยไม่ใช่ละให้พี่ I F C หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ I like YouTube good yeah ขอบคุณครับ Hello of Gamer โอ้โห เขียนผิดไม่เป็นไรนะครับผม เข้าใจกันดี Free for use of gamer นะครับ Sheet Music Sharp Bass Sharp Bass สองร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ให้พี่มิก no play เจ็ดถึงแปด week love พี่มิก at friend ปรุงนะครับ โอเค YouTube มี name ที วาย Gamer ที วี ให้ซิสให้ YouTube ให้ครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยจากมังจีจี speaking นะครับ วิดีโอพี่สนุกมากครับผม ขอบคุณครับ สนุกจริงนะครับผม ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้และคลิปอื่นๆนะครับผม โอเคครับ นี่คือการสั่งเสียนะ <laughs> สั่งเสีย ไม่ได้ตายใช่ไหมโอเค ขอบคุณจากมัสมัสเคิลชูชครับผม อ่านผิดก็ขอโทษนะที่นี้นะ love พี่มิกหนึ่งพันหนึ่งพันโอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอ้โห love พี่มิกหนึ่งพัน sub หนึ่งหมื่น sub เร็วเร็วเร็วนะ ขอบคุณครับผม สาธุครับเป็นงี้อืมแบบยอด ชื่อ Zone of Gamer จะจารึกเป็นประวัติศาสตร์ครับผมไม่ใช่ละ ขอให้ได้หนึ่งพัน sub ครับผม ขอบคุณครับ You mommy มิก You are my mother ที วาย Gamer ที วี ให้ M S F C YouTube ครับผม ขอบคุณหนึ่งบล็อกจาก Emin World สิบนะครับผม I sub you นะครับ จีกล้องนะครับ ให้ ขอบคุณจากดาแชร์นะครับผม King Grove นะครับ for Zone of Gamer Sky Die C H นะครับผม อ่านผิดต้องขออภัยณที่นี้นะครับ Don't me please go to world by Pinball สองเจ็ดแปด please me no wing ว้า us หน่อย time สี่โมง today เอ่อ สู้ๆ ขอให้ ขอให้ได้อะขอให้ ขอให้ถึงหนึ่งแสนโอ้โห เกินไปแล้ว ไวๆนะ อือหืองั้นแบบสุดยอดมากครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ my god โอเค หนึ่งล้านนะครับผม ใครไปถึงวะ อ๋อ เออ ก็แบบยูทูบเบอร์ทั่วไปไงเขาไปถึงอยู่แล้วเนาะ โอเค หนึ่งล้านเป็นเนี้ยสุดยอดเลย ให้พี่มิกมี name เพ มี นี่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสำหรับไดเดเดซี่นะครับผม YouTube Noob World Noob คาคาคาคุอยู่ What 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 the fuck ฟรีครับผม ขอบคุณครับ Hospital Wall L L add line นะ ไม่ add ครับผม ไลน์เต็มนะ เพื่อนเต็มนะ ผมต้องแบกรับภาระของ Family ต้องดูแลในกลุ่มนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณจากโอกุงจีทีดีครับพี่ ฟอนะ โยครับทุนนนเกมมิ่งโยครับผม สวัสดีครับฮ่าฮ่าโทร มิกวัต โอเค ตอนนี้ไม่ว่างอยู่นะครับผม ค่อยคุยกันที่หลังนะครับ คนนนเกมมิ่งนะครับผม ฟรีมิกซับลิงก์ YouTube Zone of Gamer ไอ ดี เค แอล สุดท้ายครับผมกดไปครับโอ้ของเต็มพอดีครับผม โอเคครับก็ โอ้โหวันนี้แบบ มีตั้งยี่สิบเราแจกแล้วครับ แจกแจก L L D ตีอีตีอืม อาร์ พี ครับ เป็นไง คำคำประจำแบบคำต้องห้ามของ channel นี้ครับอีตีครับผม เอ้ย ผมจะบอกทำไมวะ เอาละครับผมสำหรับแบบการจบคลิปนี้นะครับ เราไปดูบรรพบุรุษ นะครับผม ไม่ใช่บรรพบุรุษหรอกแบบเป็นคนที่ support แล้วคอยสนับสนุนผมนะครับ about world แบบโลกเกี่ยวกับ world โลกนี้นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับน้องเอ็มนะครับผม Swagger จี ที นะครับผม เรื่องแบบเอิม การการทำเพลงนะครับผม ขอบคุณจากการแบบทำเพลง Let Here Go นะครับสำหรับ world นี้นะครับ Support Zone of Gamer นะครับผม ขอบคุณการ donate ของจาก Master ที วี ที เอช and น้องเน็ตนะครับผมที่ donate ผมมาเป็นอันดับที่สี่นะครับ ขอบคุณน้องจากบูนรักษานะครับผมบูนรักษานะครับ donate อันดับที่สามอันดับสองคือจัมบูมจีนะครับอันดับหนึ่งคือ ทัดเกมเมอร์ เอ็กซ์ ดี and เคซี่เบลนะครับผมและขอขอบคุณน้องอาร์มนะครับ Shadow Arm เก้าเจ็ดนะครับผมจะไม่ลืมนะครับ นั่นคือ Support Intro นะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยน Intro แล้วนะครับผมเพราะว่า Intro แบบ ก็ดีนะครับผม แต่ว่า เราต้องเปลี่ยนใหม่นั่นไงแบบ เราต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้สนุกหรือเปล่าครับ ถ้า กดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด Subscribe นะครับผม แชร์คลิปนี้ด้วยก็ดีนะจ๊ะ และที่สำคัญอย่าลืม เชียร์นะครับผมเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม Zone of Gamer นะครับ สำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอขอบคุณที่ติดตามผมมาโดยตลอดตั้งแต่หนึ่ง sub ถึงพัน sub นะครับ เอ้ย ยังไม่ถึงพัน sub โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็บอกล่วงหน้านะครับผมว่าแต่มันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ บ๊ายบาย